行くわよ。受けてみなさい。これで決めるわ。いける。はっ。楽しい休日だったわ。また一週間頑張りましょう。
โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ห่างหายกันไปอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากครั้งที่แล้วนะครับผมนะเราสุ่มกาชารีฟากันเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับผมนะครั้งก่อนเราสุ่มได้รีฟานะครับผมนะเนาะรีฟาเอ่อธาตุลมนะครับผมนะเป็นกาชา limited เนาะครั้งที่แล้วนะครับผมนะ พอได้ปุ๊บก็หายไปยาวนะครับผมนะ ไม่ต้องสงสัยว่าหายไปไหนนะครับผมนะ หายไปเรียนนะครับผมนะ แล้ววันนี้พอดีมีเวลาว่างนะครับผมนะ ก็เลยมานั่งอัดต่อนะครับผมนะ ก็วันนี้เนาะมันได้เปลี่ยนกาชาแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นกาชาธาตุแสงนะครับผมนะ แต่อีกแล้วนะครับผมนะ limited จังเลยนะครับผมนะ Sinon limited นะครับผมนะ เป็น Summer With You part ที่สามนะครับผมนะ คือแบบอืม เออแบบอีกแล้วเหรอ คือแบบ limited อีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็โอ้น่าเบื่อมากนะครับผมนะ limited อีกแล้วนะครับผมนะ ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละนะครับผมนะ มี สามร้อยหกสิบเจ็ด Diamond Cube นะครับผมแล้วก็คือจะเปิดได้แค่ สอง รอบเนาะก็คือเป็นตู้หลักกับตู้รองเนาะผมมาเลือกวันอัดในตู้ รองเข้าเลยนะครับผมนะเนาะจะได้แบบดูกันทีเดียวไปเลยคลิปเดียวนะครับผมนะ ก็คือ เวลาเอ่อวันปกติก็คือจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับผมนะเนื่องจากว่าต้องเรียนแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่า Sinon นะครับผมนะตัวที่เข้ามาเนาะมัน เอ่อมี skill อะไรกันบ้างนะครับผมนะโอเค เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ Sinon Sinon ดูซิ Sinon นะครับผมนะเป็นเอ่อ รอบนี้เป็นท่าแสงเนาะอย่างที่บอกนะครับผมนะเป็นธนูเนาะนะครับผมนะเป็น arrow เนาะรอบนี้นะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับผมนะสำหรับ skill แรกเนาะเป็น skill C นะครับผมนะเป็นการโจมตีด้วย Magic Attack แบบ Strong เนาะ on all enemy นะครับผมนะโจมตีใส่ทุกตัวนะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่ม damage นะครับผมนะตามส่วนที่โจมตีศัตรูบอสไปนะครับผมนะเพิ่ม damage สูงสุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเมื่อศัตรูนะครับผมนะเท่ากับ สาม ตัวหรือมากกว่า สาม นะครับผมนะเหตุผลที่เขาต้องเอา skill นี้เข้ามาเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับผมนะบอส ranking เนี่ย มันเป็นส่วนนะครับผมนะเหมือนบอสธาตุน้ำนะครับผมนะตอนนู้นเลยนะครับผมนะตอนที่ผมเลิกไปรอบรอบไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะตอนที่ผมเลิกไปตอนที่มันมี Alice ธาตุน้ำนะครับผมนะกับเอ่อ ตัวอะไรวะ Eydis นะครับผมนะเออ Alice กับ Eydis นะธาตุน้ำนะครับผมนะเข้ามาเนาะ แล้วก็จะเพิ่ม Incarnate Skill เออชาร์จอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือจะเป็นการเพิ่มชาร์จอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเนาะก็ตีแรงตามส่วนของศัตรูนะครับผมนะยิ่งศัตรูส่วนเยอะ damage ก็ยิ่งแรงนะครับผมนะ skill ที่สองก็เช่นกันนะครับผมนะเป็นการโจมตีด้วย Magic Attack แบบ Strong on all enemy นะครับผมนะโจมตีใส่ทุกตัวนะครับผมนะเช่นกันเนาะแล้วก็จะทำ damage ตามส่วนนะครับผมนะถ้าศัตรูมีมากกว่าสามตัวหรือว่าเท่ากับสามตัว damage จะเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมนะ ส่วน skill ที่สามเป็น Mermaid Mode นะครับผมนะเป็นหรือ skill Enchant Mode นะครับผมนะเป็นการเพิ่ม Magic Attack นะครับผมนะให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เนาะ พอเข้า Enchant Mode ไปแล้วนะครับผมนะสิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือจะเป็นการ Recovery เอช พี ฝั่งเราทุกตัวนะครับผมนะแบบ Weak เนาะแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับผมนะตามนี้นะครับผมนะใช้ได้อยู่นะทั้ง buff Critical ทั้งเพิ่ม เอช พี นะครับผมนะเนาะใช้ได้นะครับผมนะ โอเค ส่วน Incarnate Skill นะผมมันจะเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวเช่นเดิมนะครับผมนะล้วนๆแล้วเนี่ยคือสาม skill มันจะแทบเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวนะครับผมนะแล้วก็ cap สูงสุดเอ่อ cap level เอ้ย cap damage ที่มันจะเพิ่มมาเนี่ยจะตันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถ้าโจมตีใส่สามส่วนเลยหรือว่ามากกว่าสามส่วนนะครับผมนะเนาะขั้นต่ำคือสามส่วนนั่นแหละพูดง่ายๆนะผมนะ damage ถึงจะเพิ่มขึ้นสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ โอเคส่วน rune นะครับนะเอ่อ rune ของ Sinon เนาะจะเป็นการเพิ่ม Magic Attack สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มี limit นะครับผมนะตามมันเนาะแล้วก็เพิ่ม Critical Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมนะตามนั้นเนาะเป็นเวลาสอง turn เนาะ ผล Effect นะครับผมนะจะเริ่มใช้ก็ต่อเมื่อเจอ Dark Elemental นะครับผมนะ Special Partner จะเป็น Leafa นะครับผมนะก็มี Leafa ธาตุแสงอยู่นะครับผมนะเออมี Leafa ธาตุแสงอยู่ประมาณสอง สองตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ บอกมันเทอร์โบตัวหนึ่งแล้วก็จะมีเอ่อของ ของเอ่อของร่างปกติอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะเออของร่างปกติอีกตัวหนึ่งนะ Party Skill นะครับผมนะ ถ้า Leafa ตัวนี้เป็น Leader Skill เนาะจะเพิ่มนะครับผมนะ Incarnate ขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติมันตันที่ เอ่อหนึ่งร้อยเนาะมันก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมนะถ้าตัวนี้เป็น Leader เนาะแต่ถ้ามันเป็น Member นะครับผมนะจะเพิ่ม Magic Attack นะครับผมนะให้ฝั่งเราทุกตัวแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะผมนะ เพิ่มเฉพาะเอ่อ Element ธาตุแสงเท่านั้นนะครับผมนะในทีมเราเนาะ เพิ่ม Magic Attack นะครับผมนะโอเคแล้วก็จะมี Alice นะครับผมนะเป็นตัวนี้เนาะก็ อยากได้นะครับผมนะสำหรับ Alice ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมนะใช้ได้แล้วก็นี่ไง Leafa ที่ผมบอกนะผมนะเอาไปใช้กับเอ่อ Sinon ตัวข้างบนได้นะผมนะ แล้วก็ Asuna นี่ครับผมนะแล้วก็ Kirito Eydis นะครับผมนะยูกิตัว support สาย C เนาะแล้วก็ Sinon นะครับผมนะโอเค กาชานี้เข้ามาเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนเจ็ดนะครับผมนะจะออกไปวันที่แปดเดือนหนึ่งเนาะก็จะออกสิ้นเดือนนะครับผมนะ ก็คือขึ้นเดือนใหม่เลยนะครับผมนะ กาชานี้ก็มาอีกกาชาหนึ่งซึ่งมันก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะตามนั้นเนาะ โอเคนะครับผมนะตามนั้น step นะครับผมนะ step หนึ่ง step สาม ร้อยยี่สิบห้า diamond เนาะ step ห้า step เจ็ดการันตีสี่ดาวตัวหนึ่งหรือมากกว่านะครับผมนะแล้วแต่ดวงเนาะ step แปดนะครับผมนะเริ่มนะครับผมนะเริ่มอัพ rate สี่ดาวอีกจุดห้าเท่านะครับผมนะกาชาน็อก Sinon rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะส่วนตัวอื่นในธาตุแสงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม นะครับผมนะตามนั้นเนาะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนกาชานี้ไม่มั่นใจว่าออกถึงตัวไหนแล้วนะออกถึง Alice Life of Tomorrow ผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนนะเนาะก็เอาเป็นว่ามันออกถึง Alice นะครับผมนะกาชาล่าสุดโอเคแล้วก็อีกตู้หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเฉยๆเนาะตู้นี้ผมจะไม่อธิบาย skill อะไรทั้งนั้นนะครับผมนะจะพามาดูตัวกับพามาดู rate เนาะก็ตู้นี้ก็เช่นเดิมนะครับผมนะกาชานี้ก็มาแค่สองวันนะครับผมนะสิบแปดถึงยี่สิบนะครับผมนะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเออสามวันสินะครับผมนะสามวันอยู่สามวันเนาะนะครับผมนะโอเค step ก็เหมือนกันนะครับผมนะ step เหมือนกันเนาะ rate นะครับผมนะอยู่ที่ Sinon อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมนะยูกินะครับผมนะยูกิฮาโลวีนเนาะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับผมนะ Alice อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม เช่นกันแล้วก็จะเป็นทีเซ่อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับผมนะตามนั้นเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะส่วนอาวุธของ Sinon เนาะก็อย่างที่บอกว่าเป็นธนูนะครับผมนะเป็นธนูเป็น arrow เนาะอาร์เทมิสมานานะครับผมนะชื่อชื่อธนูเนาะเป็นการเพิ่ม Magic Attack กับ Critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่นะครับผมนะก็จะเพิ่ม Critical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเมื่อต่อสู้กับ Dark Elemental นะครับผมนะแล้วก็ลดการใช้มานาของตัวเองลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ rate อาวุธจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผมนะตามนั้นเนาะไปเดี๋ยวเราเริ่มไปสุ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจาก free scout ประจำเสาร์อาทิตย์ก่อนดีกว่านะครับผมนะไปโอเคมาวันนี้เรามีโอกาสสองรอบเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือไม่ได้กันนะครับผมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまり。バーストエレメント。
ตัวกดสีฟ้าคือผมอยากให้แบบเนี้ยในกาชาหลักนะครับผมนะอันเนี้ยคือการันตีสี่ดาวแน่นอนว่ามันมาโอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับผมนะผมขออนุญาตกด skip เลยนะทุกคนคือมันไม่ต้องลุ้นเลยนะว่าตัวอะไรออกนะครับผมนะมันโผล่มาซะอย่างนี้โลเนียออกไปเลยแล้วกัน <laughs> นะครับผมนะเป็นโลเนียธาตุดินเนาะตัวที่ใช้ skill B แล้วจะ heal เพื่อนได้นะครับผมนะตามนั้นเนาะพอจำได้อยู่นะครับผมนะตัวนี้โอเคเรามาเออเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นเรายังเหลืออาวุธเนาะไปจับไปเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้มันออกทั้งไอ้นี่เลยเว้ยผมขอกด skip เลยแล้วกันนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะโอ้อาวุธธาตุแสงอืมใช้ได้แต่มีแล้วโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตู้หลักก่อนเลยนะครับผมนะไปรอบแรกจัดไปเอาให้ได้เลยนะครับผมนะไม่อยากมานั่งตามหาทีหลัง
お待たせいたしました。
นะครับผมนะแต่มันตามหาทีหลังไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นตู้ limited นะครับผมนะเกลียดจริงๆนะครับผมนะคำว่า
何階をご利用でしょうか。かしこまりました。
limited เนี่ยโธ่
バーストエレメント。
เออผมว่าแห้งว่ะทุกคน มันดันมันดันออกในตู้ฟรีไปแล้วไง โอ้โห ไม่อยากเปิดต่อเลยนะ เดี๋ยวก่อนขั้นก่อนแป๊บนึงขั้นขั้นขั้น เราจะขั้นก่อนนะครับผมนะ เราจะขั้นด้วยตู้นี้นะครับผมนะ ขั้นก่อนรอบหนึ่งนะครับผมนะ ขั้นก่อน เฮ้ย
お待たせいたしました。
ขั้นก่อนขั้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 น
何階をご利用でしょうか。かしこまり。バーストエレメント。
โอเค อืม มันจะมาไหมเนี่ย นี่เราจะลุ้นทำไมตรงนี้เรามาขัดดวงเฉยๆนะครับผมนะ เออ ไปผ่านไปนะครับผมนะ ไป ตู้นี้ ลุยไปเลย จบจบไป ออกมาซะ Sinon จบจบไปนะครับผมนะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ตัวกดสีฟ้าหน่อย โบะ อ่า
かしこまりました。バーストエレメント。
แห้งแน่เลยทุกคน โอ้โห แห้งว่ะ limited จริงๆ สมชื่อมันจริงๆ นะครับผมนะ โอ้โห แห้งว่ะ โอ้ย นี่ limited สามตู้โคตรเกลียดเลยนะครับผมนะ แต่ว่าเบอร์นี่ทั้งเดือนนี่ limited หมดนะครับผมนะตู้เนาะ คือแบบเดือนนี้แบบไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมนะ เฮ้ย พอพอพอนะครับผมนะ พอแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวตู้เดี๋ยวตู้นี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันดีกว่านะผมนะ <laughs> สำหรับตู้นี้มันการันตีตัวละครอยู่แล้วเนาะ ก็ช่างมันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราสุ่มเอ่อตู้อาวุธอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ ก็พอแล้ววันนี้นะครับผมนะ มันก็ไม่ค่อยน่าดีใจหรอก คืออยู่ดีตู้ฟรีมันก็ออกมาก่อนอ่ะ มันเป็นอย่างนี้หลายรอบนะ เวลาตู้ฟรีมันมีเนี่ย แล้วอยู่ดีมันจะออกก็ออกนะครับผมนะ เออ โอเคนะครับผมนะ ไม่มาแล้ว อ่ะ โอเคดีละ ขายของก่อน
プレゼントが届いてるぞ。
ดูซิว่า โอเค จัดไป โอเคนะครับผมมาตามนั้นเนาะ ก็เป็นตามที่คาดเอาไว้เป๊ะนะครับผมนะ ว่ามันจะไม่มานะครับผมนะ คาดไว้ก่อนแล้วล่ะว่าไม่มาหรอก ครั้งก่อนเราดวงดีได้ดีฟาไปนะครับผมนะ คือ step เดียวรอบเดียวได้เลยนะครับผมนะ แต่ครั้งนี้ก็คือไม่ได้นะครับผมนะ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ไว้เจอกันในกาชาหน้าท่าแสงนะครับผมนะ ว่ามันจะเอาตัวอะไรเข้ามาต่อนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ